อ่ะไหนไหน
นี่นี่นี่มีมาพอดอก
โอเคโอ้ในนี้ค่ะแม่โอ้ยแต่นี่นี่จะเสียไปยังนี่โอเคโอ้ดอกเล็กแหมดอกเล็กดอกเล็กซ่อน
โอ้เนี่ยได้
ดอกเล็กซ่อน
ได้หวีเนี่ยได้หวีได้หวีเลยกำลังหางามเลยนะคะ
โอ
ดอกนั้น้งามขนาด
ย
โอ้ยน้อยเหมือนขึ้นมันแห้ง
โอเค
นี่มันเนี่ยที่จีเนี่ย
ไหน
ที่นี่จะหาดอกหลอกแม่ติปะเอาทิ้งไว้ให้น่ะ มันจะตก กว่าจะกว่าจะคานเข้าไปได้ โอ้มันอยู่ข้างในโอ้ไม่มีลูกอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ลูกมันเป็นคือลูกมันอันนึง ลูกมันเหมือนจะเน่า
ก็เหม็นหวานนั่นน่ะแห้งกะ
โอ้ น่าจะใช่ เอ๊ะ เออ ไปไหนล่ะ
เป็นได้ยังดีอยู่ก็
น่าจะ
อุ้ยระวัง ระวัง
I think so
<laughs> เรา
โอ้ตีนมันหักไปละ
อ๋อระวัง
ตีนมันหักไปแล้วดีอยู่
อ๋อกะเออมันแก่ไปหน่อยเนาะ
เออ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 แกแต่ว่ายังดีอยู่
อ่าเดี๋ยวต้อง
ยังสมบูรณ์อยู่โอเค ยังได้อยู่เลยนี่
อืม
อ่า
โอเค
แล้วก็มีลูกอันหนึ่ง
โอเค อ่า
ใช่ไหมดูสิ <laughs> โอ้
<laughs>
สวยงาม สบายใจมาก เกือบจะเสียแล้วแต่ยังดีอยู่ โอ้ นี่ โอ้ ดอกเรื่อเลยแต่นี่ดอกไม่ใช่เหรอ
ใจคนละอันกัน
คนละอันกัน
<laughs> อ๋อ
อันนี้ได้เยอะเลย
<laughs>
จุ่มเดียว
เป็นได้ของวันนี้
วันนี้สนุกมากค่ะเจอเห็ด เมื่อวานไม่สนุกเลยเดินทั่วป่า ได้สิบดอก
<laughs> กี่ชั่วโมงแต่ว่า
สองชั่วโมง
<laughs> โอเค
วันนี้มาตรงนี้สองชั่วโมงหรือยังไม่รู้
ยังหรอกอืม
เจอแบบ สวยงามมากดูสิ
โอ้
มันมันอยู่มันอยู่กลางซอยเลยไม่มีใครมาเดิน แต่เมื่อกี้ก็เดินตรงนั้นก็ไม่เห็น มันสวยงามมากดูสิ
เก็บเก็บเลย
เออโอ้ แต่ตัวมโหฬาร
โอ้สวย
อืม
อ่า
กินขนมมาด้วย <laughs> คนเก็บเห็ดหิวข้าว
<laughs> เอาทำอะไรอยู่คะคุณแม่
อ๋อเก็บเห็ดค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ เจอเห็ดเยอะหน่อย
อ่าโดยเฉพาะจุดนี้เนาะ
โดยเฉพาะจุดนี้นะ
อืม
เห็ดเยอะมาก เห็ดกำลังงามพอดีเลย สึนามิจะมาแล้ว รีบคั่วไก่ก่อน คั่วไก่ก่อนสึนามิจะมา